ถ้าหารถมือ 2 คุ้มๆนะคะ แนะนำเลยคันนี้เป็นตัวปี 23.24 กับ MU-X 1.9 Active นะ เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้น และฟรีดาวน์ผ่อนแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ใครอยากรู้รายละเอียดคันนี้นะคะ อยากรู้ว่าเรทผ่อนและราคาเป็นยังไง รอชมคลิปเต็มไปพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาอยู่กับน้องกิ่งแล้ว เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46 นะคะ วันนี้น้องกิ่งมาพร้อมกับรถครอบครัว 7 ที่นั่ง PPV อย่างเจ้า MU-X โฉมใหม่คันนี้ นี่คือรถปี 2023.24 เลยนะ แล้วราคาตั้งขายนะคะ 879,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ อย่าไปเสียเงินหลักล้านนะคะ ลองมาดูรถมือสองในคุณภาพเกรด A แบบนี้ก่อนนะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถสวยๆที่น้องกิ่งนำมารีวิวให้ชมกันในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันใกล้ๆเลยนะ นี่คือแทบจะเป็นรถใหม่แกะกล่องแล้วนะคะ ได้ทั้งปีใหม่และเลขไมล์ใช้งานแค่ 40,000 กิโลเท่านั้น ตัวกระจังด้านหน้านะคะ เป็นตัวโฉมใหม่นะ เป็นเขี้ยวแบบคมๆหน้าหล่อๆแบบนี้เลย MU-X ขึ้นชื่อการใช้งานที่ทนแถมประหยัดอีกด้วย และเป็นเครื่อง 1.9 นะคะ ใช้งานดีด้วยนะ ออกต่างจังหวัดได้แบบสบายๆ แถมยังเป็นรถอเนกประสงค์ใช้งานในครอบครัวนะ ได้ถึง 7 ที่นั่งเลยทีเดียว ตัวรถเป็นสีขาวนะคะ ของเดิมโรงงานเลยทุกจุดเนี่ยไม่มีช้ำไม่มีชำรุดนะ ด้านข้างนะคะ ฝั่งแก้มเนี่ยก็ไม่มีรอยง้างรอยงอรอยบุบรอยแตกนะสวยมากคันนี้เจ้าของเดิมใส่ล้อแม็กมาให้เราด้วยนะคะ แล้วแบบล้อแม็กเนี่ยไม่มีรอยแตกรอยร้าวไม่มีรอยขูดรูดฟุตบาทแม็กขอบ 18 นะกับยางปี 2023 เลย ซื้อไปใช้งานได้ยาวๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะซ่อมหรือว่าจะต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เพชรยนต์เราดูแลจัดการให้เลยค่ะ ตรวจเช็คให้ทั้งระบบแอร์ไฟเครื่องยนต์และแบตเตอรี่แล้วมาดูโครงสร้างของตัวด้านในนะคะ เขาจะมีตัวซุ้มล้อนะคะที่ครอบพลาสติกมาให้นะ จะเป็นตัวกันโคลนนะคะ ก็มีโช้คนะที่เป็นสภาพแบบว่าดีๆ สวยๆ คุณภาพแบบสมบูรณ์แบบนี้มาให้นะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมกระบอกโช้คไม่มีแตกไม่มีเด้งนะสวยมากราคา 879,000 บาทเท่านั้นนะ นี่คือตัว 1.9 Active นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นก็จริง แต่บอกเลยนะว่าสเปคของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะคะ ตัวรถสูงโปร่งนะคะ ขับต่างจังหวัดได้แบบชิลๆใช้งานในครอบครัวก็ได้ หรือจะขับทำงาน ขับวิ่งในเมืองก็ได้เช่นเดียวกันนะ เครื่องยนต์ไม่ได้ใหญ่มากและเป็นเครื่องดีเซลด้วย และดูด้านข้างนะคะเนี่ยเส้นสายเหลี่ยมสันสวยๆ คมๆ เลยนะคะ ไม่มีการโป๊สีหรือว่าทำสีมานะกันบันไดด้านข้างนะคะ ก็แข็งแรงทนทานไม่แตกหักแตกร้าวเลยนะมือเปิดด้านนอกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ซึ่งเป็นสีขาวไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนนะกระจกของเดิมโรงงาน ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ และติดฟิล์มมาให้แล้วด้วยรอบคันนะ คิ้วกันสาดก็ใส่มาให้แล้วด้วยไมล์แค่ 40,000 เท่านั้นเลยนะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวโฉมใหม่นะบอกเลยว่าความพิเศษที่เขาให้มาเนี่ยคือน้องกิ่งชอบสีเบาะมาก สีเขาจะเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ แล้วคือเข้ามาภายในตัวรถเนี่ยมีความอบอุ่นนะคะ แล้วมีความสบายตามากๆ คือเขาจะไม่ได้สีดำแบบโทนทึบไปเลยนะด้วยตัวรถสีขาวอยู่แล้วเนี่ยเราได้ภายในที่ค่อนข้างที่จะคุมโทนเนี่ยคือเรารักษาความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายนะแล้วใส่พรมกระดุมมาให้แล้วรอบคันนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินหลักพันซื้อใส่นะ อันนี้ให้ไปเลยแบบนี้รอบคัน แล้วด้านข้างหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะคะ ประตูไม่มีเปลี่ยนแปลงแผงมานะสวยเดิมทั้งคันคันนี้ ลองมาดูรถจริงที่ร้านมาทดลองขับลองนั่งได้เลยนะ ร้านเราอยู่ที่สุวินทวงศ์ 46 กรุงเทพมหานคร เปิดทำการทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น และตอนนี้น้องกิ่งมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีอยากผ่อนระยะสั้นเริ่มต้นที่ 3 ปี 4 ปี 5 ปี 6 ปี จัดได้เลยนะคะ มีดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.29% เท่านั้นเลยนะคะ ใครที่ไม่อยากผ่อนนาน ไม่อยากผ่อนสูง มารับแคมเปญนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่น้องกิ่งอยู่มานี่คือประวัติศาสตร์เลยนะคะ ที่ได้ดอกเบี้ยถูกที่สุดแล้วนะคะ ในรอบปีนะ อันนี้ก็รีบนิดนึงนะ เพราะว่า โปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดนะคะนะ หารถไว้ใช้เนี่ยต้องรีบมาเลยนะ มาดูรถจริงที่ร้านได้จัดไฟแนนซ์เองด้วยได้เห็นรถจริงด้วย แต่ถ้าพี่ๆที่อยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางมาไม่ต้องเสียใจไปนะคะ น้องกิ่งมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เซ็นเอกสารให้ถึงบ้าน และดูความกว้างของตัวรถนะ ทั้งดีไซน์สวยทรงเท่นะคะ รถเนี่ยไม่ล้าหลังเลยนะ เบาะก็สวยภายในก็กว้าง นั่งได้แบบ 6 คน 7 คนได้แบบชิลๆสบายๆ ไปได้กันทั้งครอบครัวเลยนะคะ มี ยางนะคะขอบประตูนะไม่มีฉีกขาด สภาพสวยเดิมมากคันนี้ใส่คาร์ซีทได้สบายๆ เป็นรถที่เหมาะกับรถครอบครัวจริงๆนะคะ นะแล้วดูแม็กก็ใส่มาให้ โครงสร้างก็สวยก็เดิมคัสซีไม่มีตอกไม่มีเชื่อมนะคะ รถไม่มีความเว้าความโค้งนะ สเปคเดิมโรงงานสวยเดิมทั้งคันสีขาวด้วยบอกเลยว่าขายดีสุดๆ ราคา 879,000 บาทเท่านั้นเลยนะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 14,000 กับอีกเศษหลักร้อยเท่านั้นเลย เรามาดูต่อที่ด้านท้ายของคันนี้นะคะ ชอบมากโฉมนี้ขายดีสุดๆเลยนะล็อตที่แล้วเพชรยนต์เราจัดมาให้ประมาณ 10 กว่าคันนะ เชื่อไหมหมดเลยนะ ขายดีสุดๆนะคะ แล้วท้ายเนี่ยไฟท้ายเขาจะดีไซน์มาให้แบบใหม่ ซึ่งรูปทรงดูโฉบเฉี่ยวและดูสปอร์ตทันสมัยเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วมีไฟทับทิมสะท้อนนะคะ ตอนกลางคืนให้ด้วยนะ เวลาขับขี่ตอนกลางคืนยิ่งเราใช้รถสีขาวเนี่ยเราจะมีความสว่างมาให้ด้วยนะคะ แล้วมีกล้องถอยมาให้ด้วย กับตัวเริ่มต้นนะ ออปชั่นมาให้แบบครบขนาดนี้ แล้วราคาจัดไปไม่ถึงล้าน ประตูท้ายเปิดแบบ manual อยู่ยังไม่ใช่แบบไฟฟ้านะคะ เอาคนที่หางบประหยัดไม่อยากผ่อนสูงจนเกินไป แล้วมีงบจำกัดอยากได้ไม่เกิน 900,000 คันนี้เลยนะคะ 179,000 บาท แล้วดูนะ เวลาพับเบาะแถวหลังนะคะเบาะเขาจะราบลงไปเลยกับพื้นแบบนี้ เหลือพื้นที่ให้เราวางของวางสัมภาระได้ค่อนข้างมากนะ แล้วหลังคาสูงๆโปร่งๆแบบนี้ ไม่ต้องกลัวจะใส่ของไม่พอนะคะ นี่คือรุ่นที่เขามีการเปลี่ยนโฉมมาให้แล้วนะ ดีไซน์ทั้งภายนอกภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจากรุ่นเดิมๆนะ แล้วขายดีด้วยในรุ่นนี้นะคะ กระบอกโช้คด้านข้างก็ไม่มีชำรุดนะคะ ไม่มีหักไม่มีงอนะโครงสร้างสวยๆเดิมๆ ไฟท้ายก็เป็นของเดิมโรงงานติดรถมาเลยยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาด นะสภาพสวยสภาพเดิมคันนี้ มีการตรวจรับประกันโครงสร้างให้ 274 รายการนะคะ ทั้งพี่ๆจะซื้อรถหรือจัดไฟแนนซ์เป็นเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ น้องกิ่งมีการตรวจการันตีโครงสร้างให้ไม่ต้องห่วงนะคะ เพชรยนต์เรา support ค่าใช้จ่ายให้เลย นะและถ้าเกิดว่าพื้นที่เราวางของไม่พอนะคะ เรายังสามารถพับเบาะกลางได้ด้วย อารมณ์ถ้าพับเขาก็จะ ดันขึ้นมาแบบนี้ แต่ถ้าเราจะเอาพื้นที่นั่งเราก็แค่ปิดล็อกลงไปแบบนี้ ตัวล็อกเขาแน่นหนามากนะคะ แล้วดู ตำแหน่งที่นั่งนะกว้างมากนะคะ เบาะตึงๆ สวยๆเลย หัวหมอนรองคอมีมาให้ครบทุกตำแหน่งที่นั่งและสายเข็มขัดนิรภัยแบบแข็งแรงทนทานแบบนี้ คุ้มนะกับ สิ่งที่ได้ไปนะคะ สเปคนี้ไม่ได้มีให้มาบ่อยๆนะ รถปี 23.24 เท่ากับว่าคันนี้เนี่ยรถเพิ่งใช้งานผ่านไปแค่ประมาณ 2 ปีเท่านั้นเลยนะเฉลี่ยการใช้งานแค่ปีละ 10,000ประมาณ 20,000 กิโลเท่านั้น แล้วเกียร์ออโต้ ใช้ได้ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ อย่างผู้หญิงตัวเล็กอย่างเรานะคะ อยากได้เป็นเจ้าของรถครอบครัวสไตล์แบบไซส์ใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ก็เลือกได้เลยนะพวงมาลัยได้เป็น multifunction แล้วคือไม่มีชำรุดนะคะ ไม่มีถลอก สวยมากคันนี้ไมล์40,000เท่านั้น ใหม่ไม่ใหม่ไม่รู้ดูจอ ยังไม่ได้แกะพลาสติกครอบออกเลยนะคะ แล้วเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะ รุ่นนี้ยังเป็นระบบแอร์แบบอนาล็อกนะคะ แต่บอกเลยว่าเขาให้ความเย็นได้ทั่วถึงตัวรถเลยนะ รวมถึงเกียร์ก็ทำมาให้แบบ เกียร์ที่มันเป็นแบบถุงนะ ดีไซน์สวยสปอร์ตนะ มีตัวเบรกโฮและเบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้วกับรุ่นนี้นะ 1.9 Active กับ ISUZU MU-X รถครอบครัว 7 ที่นั่ง ใครสนใจรีบโทรหาน้องกิ่งได้เลยนะคะ เบอร์โทรเราโชว์ไว้ให้แล้วด้านล่างนะ ลองมาคุยรายละเอียดเงื่อนไขกันก่อน ลองมาดูรถที่ร้านเพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนนะเพราะน้องกิ่งมองว่าเราเลือกซื้อรถมือสองสักคันหนึ่งนะคะ แล้วลูกค้ากำลังเปรียบเทียบว่าจะซื้อเป็นมือหนึ่งหรือมือสองดีนะ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วเชื่อได้ว่าพี่ๆจะตัดสินใจได้เลยนะ เพราะหนึ่งนะคะคันนี้เพิ่งผ่านไปแค่ 2 ปี เลขไมล์ 40,000 เฉลี่ยการใช้งานก็ประมาณปีละ 20,000 โล และราคาที่หายไปเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ในเศรษฐกิจแบบนี้เราเก็บเงินก้อนไว้ใช้ทำอย่างอื่นดีกว่านะ เพราะเพชรยนต์เรานอกจากจะได้ดอกเบี้ยที่ถูกเริ่มต้น 1.29% แล้วนะคะ เรายังสามารถให้พี่ๆยื่นจัดฟรีดาวน์ได้เลยแคมเปญอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็ลองเลือกได้มาคุยกันได้ แล้วมีดอกเบี้ยพิเศษให้สำหรับทุกกลุ่มอาชีพ มีเครดิตไม่มีเครดิตลองมาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ มาดูต่อที่ห้องเครื่องยนต์นะคะ นี่เลย สภาพใหม่ๆ แห้งๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ เครื่องยนต์ไม่มีการถอดไม่มีเปลี่ยนบล็อกนะ เครื่อง 1.9 ดีเซลนะคุณพี่นะคันนี้นะคะ รอยแต้มสี QC นะ กระบอกโช้คทุกอย่างนะก็ใช้งานได้ปกติเลย เรามีการตรวจเช็คให้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกอย่างที่ได้ไปต้องสมบูรณ์ perfect นะคะ คานก็ไม่มีคดไม่มีงอนะฝากระโปรงของเดิมโรงงานแผ่นกันความร้อนก็ไม่มีถลอก ไม่มีด่าง ไม่มีชำรุด 90% นะคะคันนี้นะต้องให้รอช่างเราทำความสะอาดปรับสภาพอีกครั้งหนึ่งก่อนนะแล้วแผ่นเพจหมุดติดตัวรถแน่นหนานะคะ นี่พลาสติกยังไม่แกะเลย ใหม่มากคันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 14,000 บาทตลอดสัญญาเท่านั้นเลย เงื่อนไขในการออกรถใครที่จะเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้น้องกิ่งบอกแค่นี้เลยว่า ขอแค่การประเมินรายได้นะคะ 2 เท่าของค่างวดเท่านั้นเอง สมมุติว่าคันนี้ผ่อน 14,000 ใช่ไหม สักประมาณ 29,000 บาทขึ้นไปเนี่ยซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วม แต่ถ้าใครที่งบรายได้ไม่ถึงแต่อยากเป็นเจ้าของรถคันนี้ เราก็มีโปรโมชั่นหรือว่าเป็นแคมเปญให้พี่ๆสามารถเอาคนในครอบครัว เพื่อมากู้ร่วมเอารายได้มารวมกันได้ ฝากไว้ด้วยกับรถ PPV ครอบครัว 7 ที่นั่งอย่าง ISUZU MU-X 1.9 Active คันนี้นะคะ ได้ทั้งรถปีใหม่ไมล์แค่ 40,000 เท่านั้นราคา 879,000 บาท สนใจรีบติดต่อโทรมาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ